โอเค สวัสดีค่ะลูก ใครเข้ามาแล้ว เปิดหน้าจอรายงานชื่อแจ้งชื่อคุณครูหนึ่งได้เลยค่ะ สวัสดีครับ ยังอยู่กันทั้งสามคนไหมเนี่ย สามคนเข้ามาพร้อมกันเลย มีตอนนี้
อยู่ครับ
อ่า ยังอยู่นะคะ ตอนนี้มีใครบ้างคะ แจ้งคุณหนึ่งหน่อยลูก น้องอะไรบ้างคะตอนนี้ มีใครเข้ามาบ้าง
แพรวา
อ่า แพรวา แพรวามาแล้วนะคะ อ่ะ เด็กๆ แพรวามาแล้ว แล้วใครต่อจากแพรวาคะลูก ใครต่อจากแพรวาคะ ชานนท์ อ่า ชานนท์ แพรวา ณัฐนันท์ โอเค อ้าว อากาศเย็น อ้า สวัสดีค่ะ ตาเอ๋ ตาเอ๋ คนเก่ง คนเก่งอยู่กับพี่แพรวา อยู่กับพี่แพรวาเหรอลูก เอาได้ไหม อยากได้ไหม เอาไหม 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 เอาไหมคะ ฮะ เดี๋ยวคุณหนึ่งฝากพี่แพรวาไปให้ อ้าว ปิดไปซะแล้ว สวัสดีค่ะ น้องอนัญญา
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาเรียนต่อนะคะลูก ครั้งที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับหน้าที่ของเงินนะคะ อ่า อ่า โอเค น้องแพรวาให้น้อง ให้น้องเดินเล่นก็ได้ลูก คนเก่งเปิดกล้องไว้ก็ได้ เดี๋ยวคุณหนึ่งจะได้ช่วยดูด้วยนะ คนเก่ง คนเก่ง คนเก่งเปิดกล้องไว้ได้เลยลูก เดี๋ยวคุณหนึ่งช่วยดูน้องให้ เผื่อน้องเดินไปไหน เราจะได้ช่วยกันดูนะคะ อ่า จะได้มองเห็นช่วยกันมองเห็นด้วยลูก อ่า เด็กๆจ๋าทุกคนเปิดกล้องไว้เลย เปิดกล้องไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนต่อนะ เก่งมากเลยแพรวา เลี้ยงน้องไปด้วย เรียนไปด้วย น่ารักมากเลยลูก อ่า คราวนี้เดี๋ยวเรามาต่อนะคะ ณัฐนันท์ ณัฐนันท์ยังอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
อ้าว อ่ะ คราวนี้เราไปต่อในเรื่องของสกุลเงินนะลูกนะ เศรษฐพันธ์มาแล้ว เศรษฐพันธ์สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะ คนเก่งเปิดกล้องทิ้งไว้เลยจ้ะ ไม่ต้องปิดกล้องนะ เพราะว่าเราใช้เวลาเรียนในเรื่องของเนื้อหา ไม่นานลูก เดี๋ยวที่เหลือคุณหนึ่งจะปล่อยให้เด็กๆทำกิจกรรมนะจ๊ะ เปิดกล้องทิ้งไว้ได้เลย วันนี้เรามาต่อในเรื่องของสกุลเงินนะ ตัวน้อยตัวน้อยดูดูพร้อมกับพี่แพรวานะลูกนะ อ่าจะได้คุ้นชินเวลามาโรงเรียนจะได้ไม่งอแง อ่าคราวนี้เรามาต่อในเรื่องของสกุลเงินนะลูก สกุลเงินคืออะไรนะคะสกุลเงินสำคัญยังไงนะคะลูกเพราะว่าการที่เราจะไปประเทศต่างๆเนี่ยเราจะต้องมีการใช้เงินของประเทศนั้นๆใช่ไหมคะลูก เราไปอเมริกาสมมติเราเดินทางไปอเมริกา เราก็ต้องไปใช้เงินสกุลของอเมริกานะคะซึ่งมูลค่า มันก็จะแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเงินนะคะลูกเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนก็จริงนะคะหรือว่าชำระหนี้ตามกฎหมายแต่ว่าเมื่อเรา ไป ประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่เงิน ที่ไม่ใช่ประเทศไทยเราเนี่ยลูกเราก็ต้องนำเงินบาทของเราเนี่ยไปแลกเป็นสกุลเงินของประเทศนั้นๆเพื่อใช้ในประเทศนั้นๆนะคะ อ่าหนูพอเข้าใจไหมลูกอย่างคนเขามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเขาก็ต้องเอาเงินของประเทศเขาเนี่ยมาแลกเป็นเงินบาทนะคะให้มันมีมูลค่าเท่ากับที่ใช้ในประเทศไทยได้ อ่าอาจจะเอาดอลลาร์ ของอย่างของอเมริกาอย่างเงี้ยค่ะลูกเขาก็จะเป็นดอลลาร์ใช่ไหมเข้ามาใช้ในประเทศไทยก็จะต้องเอาเงินสกุลดอลลาร์เนี่ยค่ะลูกมาแลกเป็นเงินบาทนะคะเพื่อใช้ในแต่ละประเทศนะคะซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะมีสกุลเงินที่แตกต่างกันนะคะ เด็กๆดูหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบห้าประกอบนะลูกนะ อ่ะคราวนี้เรามาดูลูกประเทศแรกเลย สกุลเงินสกุลแรกเลยนะคะที่วันนี้คุณหนึ่งยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะก็คือของประเทศอเมริกาอ่า อเมริกาสกุลเงินเป็นอะไร คะ
ดอลลาร์ครับ
จริงโอเคเก่งมากลูกเป็นดอลลาร์สหรัฐนะคะแล้วในส่วนของทวีปสหภาพยุโรปของอย่างเช่นฝรั่งเศสเยอรมนีนี่ใช้เป็นตระกูลอะไรลูกสกุลเงินอะไร
ยูโร
อ่ายูโรถูกต้องลูกแล้วถ้าเป็นสหราชอาณาจักรต่างๆนะคะก็จะใช้เป็นสปอนเตอร์ลิงนะคะลูกหรือเงินปอนด์นะที่เรียกสั้นๆนะคะ อ่ะถ้าไปประเทศจีนประเทศจีนนะลูกที่เราจะได้ยินว่าเป็นเงินสกุล
ปอนด์ค่ะ
เงินหยวนถูกต้องลูกแล้วไปเกาหลีใต้ไปเที่ยวเกาหลีใต้บ้างไปเที่ยวเกาหลีใต้บ้างสกุลเงินจะเป็นเงินอะไรคะ เป็นเงินอะไรลูกณัฐนันท์
เงินวอนครับ
อ่าเงินวอนเศรษฐพันธ์จ๋าวันนี้เราจะบินไปเที่ยวญี่ปุ่นเราต้องเอาเงินบาทไปแลกเป็นสกุลเงินอะไรคะ
เยนครับ
ถูกต้องค่ะอนัญญาจ๋าจากญี่ปุ่นมาแล้วไปเที่ยวมาเลเซียบ้างใกล้ๆบ้านเราใกล้ๆประเทศไทยเราต้องไปแลกเป็นสกุลเงินอะไรลูก
ดอลลาร์ปะครู
ไม่ใช่ครับมาเลเซียลูกมาเลเซีย ริงอะไรลูก
ริงกิตค่ะ
อ่าริงกิตอ้าวเบื่อมาเลเซียแล้วนอนสองคืนข้ามฟากไปเที่ยวลาวบ้างดีกว่าลาวเป็นอะไรคะ
กีบ
เป็นกีบถูกต้องค่ะว้าเดือนหน้ามีวันหยุดเยอะจากลาวแล้วไปเที่ยวอินเดียดีกว่าสกุลเงินของอินเดียคืออะไรลูก
กีบค่ะ รูปี
อ่ารูปีอันนี้ก็คือตัวอย่างของสกุลเงินนะคะที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนนะคะลูกของแต่ละประเทศต่างๆนะคะที่เราจะคุ้นเคยมากที่สุดนะคะก็คือจะเป็นดอลลาร์นะคะหนูจะได้ยินว่าสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยจะค่อนข้างจะมีบทบาทมากในเวทีการค้านะคะซึ่งสหรัฐอเมริกานี่
สามพันดอลลาร์
อ่าดอลลาร์หรือว่าอย่างจีนจีนเป็นหยวนใช่ไหมคะลูกเงินหยวนค่าเงินหยวนเทียบเท่าอย่างเงี้ยลูกอย่างตอนนี้เดี๋ยวคุณหนึ่งขอเช็คราคาก่อนนะว่าหนึ่งบาทอ่าถ้าสมมุติว่าหนึ่งบาทหนึ่งบาทของไทยเท่ากับกี่ดอลลาร์อ่าหนึ่งบาทเท่ากับกี่ดอลลาร์ในปัจจุบันอ่าซึ่งค่าเงินจะมีการเปลี่ยนตลอดเวลานะคะลูกอ่าตอนนี้ปัจจุบันนะคะลูกตามสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันนะหนึ่งบาทนะคะจะอ่าหนึ่งดอลลาร์นะคะลูกอ่าอ่าเด็กๆหนึ่งดอลลาร์จะเท่ากับประมาณสามสิบสามบาทนะคะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวคุณหนึ่งให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสกุลเงินในต่างประเทศแล้วนะคะเราลองมาเรียนรู้ในของกลุ่มอาเซียนเราบ้างนะคะลูกว่าสกุลเงินในกลุ่มอาเซียนของเราเนี่ยเด็กๆยังจำได้ไหมลูกว่าสกุลเงินในกลุ่มอาเซียนของเราเนี่ยมีสกุลอะไรบ้างใครจำได้บ้างคะอ่าเดี๋ยวคุณหนึ่งเอาให้เด็กๆดูนะ อ่าเด็กๆจ๋ามองพอมองมองเห็นไหมคะลูก อ่ามองเห็นเราไปที่กลุ่มอาเซียนเราบ้างนะ อ่ะคุณหนึ่งจะให้เด็กๆลองบอกคุณหนึ่งสิลูกว่า ยกตัวอย่างมาคนละ เอาทั้งหมดเด็กๆอาเซียนเรามีกี่ประเทศคะ อาเซียนเรามีกี่ประเทศลูก ประเทศอาเซียนเรามีทั้งหมดกี่ประเทศ ณัฐนันท์เศรษฐพันธ์กี่ประเทศจ๊ะ
สิบประเทศครับ
อ่าสิบประเทศอ้าวบอกคนละสองประเทศ บอกคนจะบอกคนละสองประเทศใครบอกใครบอกได้ก่อน คนนั้น ตอบให้โอกาสตอบได้เลยนะคะอ้าวคนแรกเลย น้อง แพรวา จ๋า แพรวาจ๋า แพรวาจ๋ายังอยู่ไหมจ๊ะ แพรวาเลือกประเทศอะไรกับประเทศอะไรลูกบอกมาสองประเทศได้เลย อ่าตอบมาเลยตอบมาเลยค่ะบอกง่ายๆตอบมาได้เลยนะคะ
หยิบค่ะ
กีบอากีบของประเทศลาวแล้วอะไรอีกคะลูก
บาทค่ะ
บาทของไทยอ้าวต่อไปลูกน้องณัฐนันท์ณัฐนันท์เอาประเทศไหนคะ
เอา ดอลลาร์สิงคโปร์ครับ
ดอลลาร์สิงคโปร์โอเคของประเทศสิงคโปร์อีกอันนึงค่ะลูกอีกประเทศนึง
แล้วก็ ดอลลาร์บรูบรูไนครับ
อ่าดอลลาร์บรูไนผ่านไปแล้วสองประเทศ สี่ประเทศแล้วนะลาวกีบนะคะสกุลเงินคือกีบนะไทยสกุลเงินคือบาทดอลลาร์สิงคโปร์นะคะสกุลเงินของประเทศสิงคโปร์ส่วนดอลลาร์บรูไนสกุลเงินของบรูไนนะต่อไปจ้ะลูกชานนท์ชานนท์เอาประเทศอะไรคะ
เวียดนาม
เรีย
ฮะ
เรียกัมพูชา
เรียวกัมพูชาแล้วอีกอะไรประเทศหนึ่งค่ะลูก
รูเปีย
รูเปียของอินโดนีเซียเก่งมากค่ะผ่านไปแล้วหกประเทศนะจ๊ะเศรษฐพันธ์คะ เศรษฐพันธ์เอาประเทศไหนดีอีกสองประเทศครับ
ทำไมอินโดนีเซียมันมีหนึ่งแสนบาทด้วยอ่ะครู
พม่า
พม่า พม่าจ๊าด
ทำไม
จ๊าดล่ะคะลูก
จัด
ครับ
อ่าแล้วอีกประเทศหนึ่งล่ะคะ
ประเทศไทยครับ
ประเทศไทยไปแล้วจ้า
เรื่องครับ
ฮะ
เออ ดง
ดงอ่าประเทศเวียดนามสุดท้ายเหลือ
เวียดนาม
สิงคโปร์ด้วยครู
เหลือ ฮะ
เหลือเป็น
สิงคโปร์
สิงคโปร์สิงคโปร์เป็นดอลลาร์สิงคโปร์ค่ะ
เปโซ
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 ฟิลิปปินส์ครับลูก สุดท้ายคือ ริงกิตนะคะของมาเลเซียนะคะ
มาเลเซียอยู่ไหนอะครู
มาเลเซียนี่ไงคะอยู่ด้านซ้ายมือ
เรือฟ้า
สีฟ้าฟ้า
อ๋อร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ หนึ่งร้อยบาทริงกิตลูก อ่ะ คราวนี้
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียลูกมองเห็นไหม
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียคือรูเปีย
หนึ่งแสนบาทเลยเหรอครู
รูเปียลูกบาทก็คือไทยไงคะ
หนึ่งแสนบาทเลยเหรอเนี่ย
ไหน อ๋อ หนึ่งแสนก็ไม่ใช่หนึ่งแสนบาท ลูกหนึ่งแสนรูเปีย ธนบัตรด้านหนึ่ง หนึ่งหมื่นหรือหนึ่งแสนนะลูกหนึ่งแสนรูเปีย แต่แต่ต้องเอาไปเทียบอีกนะว่า สมมุติถ้าเทียบกับเงินบาทเนี่ย จะกี่บาท กี่มูลค่า กี่บาท อ่า นะคะลูก อย่างเรา เงินบาทเอาไปเทียบกับรูเปีย จะเท่ากี่รูเปียหนึ่งบาทอย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้คนเก่ง เดี๋ยวคนเก่งทำไปพร้อมกับครูหนึ่งเลยนะ คนเก่งเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบห้าครับลูก
เปิดแล้วครู
อืม หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะคะ เรามีสถานการณ์
เป็นเป็นเงิน
ข้อห้าข้อเดียวค่ะลูก ข้อห้าข้อเดียว เรามีสถานการณ์นะคะ อยู่ห้าสถานการณ์ เห็นไหม ให้เด็กๆนำสกุลเงินมาเติมด้านหน้า แต่ละข้อให้ถูกต้อง อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง นีรมนขายสินค้าให้กับประเทศลาว ประเทศลาวสกุลเงินคืออะไรลูก สกุลเงินประเทศลาวคืออะไรคะ
กีบ
อ่า เด็กๆก็เอาสกุลเงินเติมไว้ด้านหน้าได้เลยนะคะ เด็กๆทำได้ไหมลูก
ทำหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าใช่ไหมครู
หนึ่งร้อยแปดสิบแปดค่ะลูก
เอาเหรอครู
จ้า หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดค่ะ หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดลูก เดี๋ยว
ข้อบนใช่ไหมครู
ใช่ค่ะ ข้อห้าข้อเดียวทำพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณหนึ่งรอเฉลยทีเดียวเลย อ่ะ ทำไปพร้อมกันกับคุณครูหนึ่งเลยลูก เดี๋ยวคุณหนึ่งจะได้เฉลยให้เด็กๆทีเดียวเลยค่ะ เด็กๆอ่านข้อความนะคะ อ่า ข้อห้าลูก ไม่ยากเลยลูก เพราะว่ามันมีบัตรคำให้เด็กๆเลือกอยู่แล้วนะคะ แล้วเด็กๆดูว่าเหตุการณ์ที่เขากำหนดให้มานะคะ ข้อความที่เขากำหนดให้มามันเกี่ยวข้องกับประเทศไหน เราก็ต้องใช้สกุลเงินของประเทศนั้นนะคะเดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันเลยลูกวันนี้เด็กๆจะได้ไม่มีการบ้านค้างนะคะ คุณหนึ่งจะได้เฉลยให้เด็กๆเลยลูก เราทำไปพร้อมกันเลย ใช้เวลากี่นาทีคะเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว น้องเศรษฐพันธ์เสร็จแล้ว
นัทนัน
ครับเรื่องน้อง
อ้าวเหรอ น้องนันทนันเหรอคะเสียงคล้ายๆกันอ่ะ ไม่เปิดกล้องคนหนึ่งเลยไม่รู้ว่าใครเป็นใคร คำตอบ คำตอบมีห้าข้อเรามีตัวเลือกให้เลือกด้วยอ่ามีตัวเลือกแต่ตัวเลือกมีทั้งหมดเจ็ดตัวเลือก แต่คำตอบที่ถูกต้องมีเพียงแค่ห้าข้อนะคะ
อีกสองอันก็ ขีดทิ้งไปเลยครู
อ่าแล้วแต่หนูเลย อันไหนที่ไม่เกี่ยวข้องหนูจะขีดทิ้งก็ได้ หรือว่าหนูจะอ่าทำเครื่องหมายกากบาททับไปก็ได้ลูก ให้หนูรู้ว่าอันนี้มันไม่ใช่นะ
โผล่มาได้ไงเนี่ยครู
เอ้า เขาก็ต้องมีให้ตัวเลือกสิคะลูก เขาก็ต้องมีแบบที่ตัวเลือกให้เด็กๆได้เลือก เป็นข้อเขาเรียกว่าเป็นข้อสอบแบบคล้ายๆข้อสอบลวงอะค่ะลูก ที่จริงแล้ว
มันเหมือนประเทศยุโรปเลยครู
อ่ะ อันไหน อันไหน อันไหนที่เกิน
เสร็จแล้วครู
ที่สองอ่ะครู
อ๋อ ยูโรเหรอคะ
โร
อ่า ใช่ ยูโรเป็นสหภาพค่ะลูก ที่ใช้ทางยุโรป ใช่ไหม ยูโร
โลก
อืม พวกเยอรมนี ฝรั่งเศส พวกสหภาพยุโรปอะค่ะ ลูกจะใช้สกุลเงินยูโร อ่า ส่วนใครเสร็จอีกแล้วจ้า
ผมครับ
อ่า น้องเศรษฐพันธ์เสร็จแล้ว น้องแพรวา น้องชานนท์ น้องอนัญญาใกล้เสร็จยังลูก เสร็จสามคนแล้ว เดี๋ยวคุณหนึ่งจะให้หนูเฉลยคนละหนึ่งข้อนะ เดี๋ยวคุณหนึ่งเฉลย คุณแล้วแต่ว่าใครจะเฉลยข้อไหนนะลูกนะ เลือกคำตอบแล้วเป็นคนเฉลยเองนะ
ครู
จ๊ะ
ถ้าเฉลยผิดอะครู
เฉลยผิดหนูก็ทำเครื่องหมายผิดกากบาทไว้แล้วก็แก้ไขคำตอบที่ถูกต้องไว้ด้วยลูกว่าข้ออย่างสมมุติว่าข้อหนึ่งหนูผิดอย่างเงี้ย หนูก็กากบาทผิดแต่ว่าหนูเขียนคำตอบที่ถูกต้องไว้ด้วย ว่าข้อหนึ่งขอใช้สกุลเงินอะไรนะจ๊ะ เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วครับ
อ่าน้องชานนท์เสร็จแล้วน้องแพรวาน้องอนัญญาเสร็จหรือยังคะ
ให้เวลาอีกห้านาที
<laughs> โอเค เพื่อนบอกว่าให้เวลาอีกห้านาทีในการทำแบบฝึกหัดห้าข้อเอง
หนึ่งร้อยแปดสิบห้าก็มีคำก็มีคำตอบ
มีหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบห้านี่ไงลูก หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบห้านั่นก็มีให้หนูดูได้เลยตัวอย่างสกุลเงินต่างๆนะคะลูกที่เอามาให้หนูดูเป็นตัวอย่าง ใครใกล้เสร็จแล้วบ้างเนาะแพรวาจ๋าแพรวาใกล้เสร็จยังลูก
ใกล้แล้วค่ะ
น้องแพรวาได้กี่ข้อแล้วคะ น้องอนัญญาค่ะลูกอนัญญาได้กี่ข้อแล้วลูก อนัญญา
ได้สี่ข้อแล้วค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ฮ่าใครถอนหายใจ ใครถอนหายใจคะ <laughs> ชันนนท์ถอนหายใจทำไมอะลูก เพื่อนยังไม่เสร็จสักทีเหรอคะ อ่า พร้อมเฉลยหรือยัง
เฉลยเลยครู
โอเค มา ข้อที่หนึ่ง
พร้อมแล้วครับ
จ้า ข้อที่หนึ่ง ใคร ใครจะเป็นคนเฉลยข้อที่หนึ่งคะ
ผม
อ่ะผมน้องอะไรคะ เด็กชายอะไรบอกด้วยจ้า จะได้เตรียมตัว
เด็กชายเด็กชายกาแฟครับ
เด็กชายกาแฟ กาแฟเฉลยข้อที่หนึ่งค่ะ นิรมน ขายสินค้าให้กับประเทศลาว สกุลเงินต้องใช้สกุลเงินอะไรคะ
กีบครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับ
กีบอ่าใครตอบกีบถูกต้องนะ ข้อสองใครจะเฉลยลูก ข้อสองชานนท์เฉลยได้ไหม
จานนท์
ได้ครับ
อ่ะ ข้อสองเดวิดกำลังเดินทางไปสหรัฐอเมริกา ใช้สกุลเงินอะไรลูก
ปอนด์สเตอร์ลิง
ไปอเมริกา ไปอเมริกาเราต้องแลกสกุลเงินอะไรคะ เราต้องใช้สกุลเงินอะไรลูก
ดอลลาร์
อ่า ดอลลาร์
สหรัฐอเมริกาไม่ใช่เหรอครู
ใช่ค่ะคำตอบคือดอลลาร์สหรัฐนะลูกข้อสองจะเป็นดอลลาร์สหรัฐนะคะ ข้อสามใครจะตอบข้อสามคะ
โคตรง่าย
ข้อสามใครนะ
เศรษฐพังค์ครู
เศรษฐพันธ์ <laughs> เดี๋ยวเจ้าตัวเจ้าตัวเศรษฐพันธ์ข้อสาม ข้อสามใช้สกุลเงินอะไรคะลูก
วอนครับ
เก่งมากค่ะมาวินจะไปเที่ยวเกาหลีใต้ต้องไปแลกสกุลเงินวอนนะคะน้องต่อไปน้องแพรวา แพรวาคะข้อสี่ค่ะลูกใช้สกุลเงินอะไรจ๊ะ
ค่ะ ลิงกิตค่ะ
เก่งมากเลยถูกต้องลูกซาลีน่าซื้อสินค้าจากประเทศมาเลเซียเพราะฉะนั้นต้องใช้สกุลเงินของมาเลเซีย
ครบ
ในการ
หนึ่งคน
ซื้อ
อีกหนึ่ง
อีกหนึ่งข้อน้องอนัญญา
อีกหนึ่งคน ก็ดาบพิฆาตอสูร
ยาย่า
ดาบพิฆาตอสูร
คือ คือ สกุลเงินเงินอะไรจ๊ะ
คือ
ยี
โอ้
ฮะ ข้อสุดท้ายอะตอบพร้อมกันข้อสุดท้ายใช้สกุลเงินอะไรคะ
เย็น
เยนถูกต้องค่ะลูกไปญี่ปุ่นเราต้องใช้สกุลเงินเยนนะคะอ่ะเก่งมากๆเลยวันนี้วิชาสังคมเด็กๆทำในชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนเพื่อนๆที่มาติดตามย้อนหลังนะคะลูกให้ทำแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดข้อห้านะคะ เด็กๆดูคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมกับทำกิจกรรมด้วยนะคะโอเคคนเก่งคะวันนี้ หมดชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเด็กๆเตรียมตัวทานข้าวแล้วไปเรียนภาษาอังกฤษในช่วงบ่ายนะคะ
บาย
ภาษาอังกฤษเรียนแล้วเหรอครู
การบ้าน ฮะ
ภาษาอังกฤษเรียนไปแล้วครู
อ้าวแล้วตอนบ่ายหนูเรียนภาษาไทยเหรอคะหรือภาษาอังกฤษ
อ๋อ เราจะเรียนกับ teacher ตา
แล้วก็ แล้วก็
อืม
แล้วก็เออแล้วก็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 
แล้วก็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 อะไรจ๊ะ
ตอนไม่อยู่ภาษา
พละปะครู
อ๋อพละเอางั้นพละออกกำลังกายที่บ้านนะ <laughs> โอเคปะออกกำลังกายที่บ้านนะจ๊ะเรียนพละลูก
ครูครับมี
แล้ววิชาสุดท้าย
จ๊ะ
ประเทศทะเลทรายแล้วครู
ก็
อะไรนะคะ อะไรนะลูก
วิชาสุดท้ายก็ วิชาสุดท้ายก็ภาษาไทย
ภาษาไทย
อืมเอา
แต่ครูเขาไม่ไม่เนี่ย
ไม่อยู่เหรอคะ
ใช่
ไม่อ่ะ
แต่คุณหนึ่งคิดว่าคุณครูน่าจะฝากงานไว้แล้วนะลูกนะน่าจะอัดคลิปวิดีโอไว้ให้เด็กๆแล้วนะ
ครับ
โอเคจ้ะงั้นก่อนไปทานข้าวลูกก่อนจากกันมา บอกขอบคุณพร้อมกันก่อนลูกเด็กๆเปิดกล้องได้เลยค่ะ มืดตื้อๆเลยอ่ะมาเด็กๆจ๋าเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เราปิดหนึ่งวันเนื่องในวันรัฐธรรมนูญนะคะพรุ่งนี้เราหยุด
ต้องเรียก
หยุดเรียนหนึ่งวันนะลูกนะแต่ว่าหยุดเรียนในห้องแต่คุณครูอาจจะมีงานอื่นๆส่งเข้าไปในกลุ่มห้องเรานะคะโอเคไหม สั่งเกี่ยวกับสังคม
ครู
โอเคครับ
จ้า
พรุ่งนี้หยุดใช่ไหมครู
พรุ่งนี้หยุดเรียนจ้ะลูกหยุดแต่ว่าแต่จะมีกิจอาจจะมีกิจกรรมวันรัฐธรรมนูญให้เด็กๆเข้าร่วมกิจกรรมนะคะลูกเป็นให้ความรู้ต่างๆก็ได้นะคะเกี่ยวกับวันรัฐธรรมนูญนะคะวันที่สิบธันวาคมนะคะเราเจอกันอีกทีคือวัน
พรุ่งนี้หยุดแต่มีแต่มีการบ้าน ส วัสดีครับ
เฮ้ยยังไม่ได้บอกเลย <laughs> ยังไม่ได้บอกให้ไปไหนเลยเราเจอกันอีกทีนึงคือวันจันทร์นะคะโอเคไหมลูก
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเคจากท่านอย่างนั้นพร้อมแล้วบอกขอบคุณพร้อมกันค่ะลูก
ส
หนึ่ง
พอ
วัส
เอาใหม่มาคนละสำนักเลยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่มาคนละสำนักเลยขอบคุณครับพร้อมกันดีๆหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับคุณครู
สวัสดี
ขอบคุณครับ คุณครู
อ่าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะลูกตั้งใจทำกิจกรรมนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่วันจันทร์ลูก